สตาร์ททีเดียวติดนะครับ เครื่องเสียงติดฟังได้นะครับ ครับผมกระจกไฟฟ้าใช้งานได้ครบหมดสีบานนะครับ หลังซ้ายครับ ลื่นๆเลยนะครับ หน้าขวาครับ หน้าซ้ายนะครับโทษทีครับพูดผิดครับ หน้าขวา นะครับ หลังขวาครับผม ใช้งานได้ครบหมดนะครับ แอร์เย็นฉ่ำนะครับคันนี้ ลมแรงๆเลยนะครับ นี่ สวัสดีครับ วันนี้เรามีรถยนต์หลักหมื่นมานำเสนอ1คันนะครับ เป็น Toyota Corolla Hi-Touque นะครับ 1.6 GXi คันนี้ปี 1999 ครับ จดทะเบียนในปี 1999 นะครับ คันนี้เป็น 1.6 GXi ครับ เครื่องยนต์ 1,600 เกียร์ออโต้นะครับ ไม่ติดแก๊สนะครับ ใช้น้ำมันอย่างเดียวนะครับ คันนี้บอดี้สวยสีเต็มหมดนะครับ เก็บงานเช็คระบบมาให้เรียบร้อยหมดแล้วนะครับ สวยงามมากนะครับ รถบ้านแท้นะครับ ไม่เคยเป็นแท็กซี่หรือว่า เป็นรถบริการ ใดๆมาก่อนทั้งนั้นนะครับ คันนี้เก็บงานเช็คระบบมาหมดแล้วนะครับ ช่วงล่างทำใหม่หมดแล้วนะครับ ไม่มีดังเลี้ยว สุดซ้ายสุดขวาสุดไม่มีดังใดๆทั้งสิ้นนะครับ ตกหลุมไม่มีดังนะครับ แอร์เย็นฉ่ำหมดนะครับ ระบบไฟฟ้าใช้งานได้ครบหมดนะครับนะฮะ สตาร์ททีเดียวติดเครื่องเกียร์ดีมากๆนะครับ ตอนเช้าสตาร์ทไม่มีรอไม่มีกระตุกใดๆทั้งสิ้นนะครับ เกียร์เปลี่ยนครบโอเวอร์ได้ใช้ได้หมดนะครับ ภาษีต่อให้หมดแล้วนะครับ เป็นปี 67 แล้วนะครับคันนี้ นะครับ สีสันรอบคันสวยงามมากๆนะครับนะฮะ เรามารับชมภายในกันนะครับ นะครับ นะฮะคันนี้เป็น 1.6 GXi นะครับ Corolla Hi-Touque นะครับ มี Airbag 1 ใบนะครับ เกียร์ออโต้นะครับ เรือนไมล์ใช้ได้หมดนะครับ วัดรอบขึ้นเข็มไมล์ขึ้นหมดนะครับ เรือนไมล์วิ่งมาเพียง 260,000 กิโลเท่านั้นนะครับ ไมล์แท้ๆนะครับ ไม่มีกลับไม่มีกอใดๆนะครับ แผงประตูยังสวยนะครับ มีลำโพงนะครับ นี่ครับ ใช้งานได้ไม่มีถลอกไม่มีอะไรนะครับ สวยๆนะครับ เบาะกำมะหยี่นะครับ ในคู่หน้าและคู่หลังนะฮะ กำมะหยี่ลายโรงงานนะครับ ไม่มีขาดไม่มีแตกหักใดๆทั้งสิ้นนะครับ พลาสติกภายในยังสวยอยู่นะครับ แผงประตูหลังนะครับ นี่ครับ ไม่มีเปื่อยไม่มีแตกนะครับ ส่วนมากรุ่นนี้ชายแผงประตูจะเปื่อยหมดนะครับ นะครับ สวยๆนะครับคันนี้ เรียกได้ว่าไปใช้งานได้เลยนะครับ เน้นใช้งานนะครับ ท่านใดที่ มีความประสงค์จะใช้งานในเมืองนะครับ เป็นรถเกียร์ออโต้นะครับเครื่องยนต์ 1,600 นะครับ เล็กๆนะครับ แนะนำคันนี้เลยนะครับ เก็บงานเช็คระบบมาให้หมดแล้วนะครับ เติมน้ำมันใช้อย่างเดียวเลยนะครับคันนี้ ภาษีพรบต่อให้หมดแล้วเป็นปี 67 หมดแล้วนะครับ เล่มเอกสารครบพร้อมโอนนะครับ รับประกันการโอนให้ 100% นะครับ รับประกันบอดี้ชนหนักชนเบานะครับ น้ำท่วมตัดต่อพลิกคว่ำใดๆนะครับ เราลงสัญญาให้หมดนะครับ นี่ครับแผงประตูนะครับ นี่แผงประตูสวยๆทุกบานเลยนะครับคันนี้ภายในสวยมากครับ นะครับเบาะเบิกสวยมากนะครับคันนี้ อยู่ในสภาพที่เรียบร้อยมากครับ นะครับ เรียกได้ว่าท่านมาไม่ผิดหวังแน่นอนครับสำหรับ รถยนต์คันนี้นะครับ Corolla 1.6 Hi-Touque นะครับ นี่ครับแผงประตูด้านหน้านะครับสวยๆครับ นี่ฮะ ทำแผงลำโพงแผง sound มาเรียบร้อยนะครับยังเรียบร้อยนะครับสวยๆนะครับ นี่ครับ เบาะคู่หน้าก็สวยนะครับ เรียบร้อยมากครับใช้งานได้เลยนะครับ แอร์เย็นนะครับวิทยุฟังได้ คือเรียกได้ว่าหลักๆอุปกรณ์มาตรฐานของรถนะครับ ใช้งานได้หมดนะครับสำหรับรถคันนี้นะครับ และอีกอย่างหนึ่งเราเก็บงานเช็คระบบไฟฟ้านะครับกระจกไฟฟ้านะครับขึ้นลงครบหมดนะครับ สีสันรอบคันนะครับ ตอนแรกมามีรอยริ้วรอยตามกันชนตามอะไรเล็กๆน้อยๆแบบนี้นะครับ เราเก็บให้หมดแล้วนะครับลายริ้วรอยเลยสวยๆเงาๆเลยนะครับ สำหรับคันนี้เงาฉ่ำเลยนะครับคันนี้ นะครับ ไฟรอบคันติดครบหมดนะครับออกครบหมดทุกดวงนะครับ เซ็นทรัลล็อกใช้ได้นะครับ เรามารับชมห้องเครื่องยนต์กันครับ นะครับ เรามารับชมกันครับว่าบอดี้ของคันนี้ สวยครับสวยมากแค่ไหนนะครับ นี่ครับ คันนี้นะครับเป็นเครื่องยนต์ 1.6 นะครับ 4A-fe นะครับ เกียร์ออโต้นะครับย้ำอีกทีนะครับว่าเกียร์ออโต้ไม่มีล้อร้อนไม่มีกระตกกระชากแต่อย่างใดนะครับเปลี่ยนครบ นุ่มนวลหมดนะครับ overdrive ใช้งานได้หมดปกตินะครับคันนี้มีระบบเบรก ABS และ Airbag นะครับ ดูบอดี้ครับ ด้านหน้านะครับ คานหม้อน้ำนะครับ สวยๆเลยนะครับ เห็นไหมครับสติกเกอร์เดิมๆอยู่ครบหมดนะฮะ ตัวเลขเดิมนะครับ นี่นะฮะ คานไม่เคยทำสีนะครับคานเดิมๆนะครับสติกเกอร์ไม่มีการพ่นแต่อย่างใดนะครับ นี่ครับมีรอยถลอกเดิมๆนะริ้วรอยเดิมๆจากการใช้งานนะครับ นี่ครับเรียกได้ว่าเสน่ห์ของรถเก่านะครับ ท่านใดดูเป็นนะครับก็จะทราบว่านี่มันคือของเดิม นะครับตามอายุตามกาลเวลาของรถยนต์นะครับ น็อตฝากระโปรงไม่เคยถอดนะครับ นะ นี่ครับสติกเกอร์เดิมเพจเดิมอยู่ครบหมดนะครับ สีสันในห้องเครื่องคือสีเดิมนะครับ นะครับสีเดิมต้องซีดๆด้านๆแบบนี้นะครับนะฮะ นี่ครับแห้งๆอย่างนี้นะครับ นะครับ รอยอาร์เมตรอาร์เดิมนะครับน็อตฝากระโปรง นะครับในสิ่งที่มันทำไม่ได้นะครับมันยังอยู่ ให้เราได้เห็นกันอยู่นะครับคงสภาพเดิมๆอยู่แบบนี้นะครับ ฝากระโปรงแท้นะครับฝากระโปรงแท้โรงงานนะครับ ใต้ฝากระโปรงสีเดียวกับในห้องเครื่องหมดนะครับรับประกันครับการันตีครับว่า เราเลือกบอดี้มาขาย นะครับเดิมๆแบบนี้ทุกคันนะครับ เราขายมาเยอะแล้วนะครับ เราก็ คัดสรรนะครับบอดี้สวยๆนะครับ มาเก็บงานเช็คระบบนะครับ ในราคาเพียงหลักหมื่นนะครับท่านสามารถเดินทางไกลพาครอบครัว เดินทางไปเที่ยวนะครับไปทานอาหารอร่อยๆได้ นะครับเหมือนรถในราคาแพงๆนะครับบอดี้นะครับ นี่ครับ เห็นไหมครับบอดี้เดิมๆนะครับ ซองเดิมสันเดิมสีเดิมนะครับไดภายในนะครับซับในเดิมๆนะครับ เห็นไหมครับน็อตไม่ขยับนะฝากระโปรงแท้ต้องมีโลโก้โตโยต้าแบบนี้นะฮะ นะครับบางๆนะครับ บางๆนะครับ เห็นไหมครับน็อตไม่ขยับแต่อย่างใดนะครับ นี่ครับ นะครับ ไล่มาให้ชมนะครับ เห็นไหมครับเดิมๆครับเดิมๆ นี่ครับ นี่นะครับแม่แรงเครื่องมือเรามีให้นะครับแม่แรงเครื่องมือเรามีให้นะครับไปถอดทำความสะอาดนะครับ เดี๋ยวนำกลับมาใส่ให้นะครับ นี่ครับสติกเกอร์เหล็ก ตีฝาท้ายอยู่ครบหมดนะครับ นี่ครับสวยๆนะครับสวยๆเลย ใสๆเลยนะครับคันนี้ เอาไปใช้งานได้เลยนะครับสำหรับคันนี้นะครับ ราคานะครับเสนอขายเพียง 69,000 บาทเท่านั้นนะครับ 69,000 บาทเท่านั้นนะครับมีบริการส่งฟรีในราคานี้นะครับ หรือท่านใดมาชมเองนะครับ มารับกลับเองนะครับที่บ้านนะครับ ราคาลดได้ครับ ราคาลดได้นะครับ หรือราคานี้มีบริการจัดส่งฟรีทั่วประเทศด้วยนะครับ ถ้าสนใจยังไงติดต่อเข้ามาได้ครับตามเบอร์โทรศัพท์ ID Line ที่ได้ให้ไว้ด้านล่างนี้นะครับ เดี๋ยวเราขึ้นให้ชมนะครับ หรือแอดไลน์ ID มาขอรูปภาพนิ่งก่อนนะครับ ขอรูปภาพนิ่งนะครับนะวิดีโอคอลดูรถตัวจริงก่อนจะเดินทางมาสำหรับท่านลูกค้าที่อยู่ไกลๆนะครับ ว่ารถตรงปกหรือไม่นะครับมีรถจริงหรือไม่นะครับ ขอบสันหลังคาสวยๆนะครับวันนี้ บางๆนะครับบางๆรถได้บางนะครับ บางๆนะครับ อาจจะมีขอบยางเสื่อมสภาพบ้างเล็กน้อยตามกาลเวลานะครับ เส้นก็ราคาหลักร้อยเท่านั้นนะครับพวกนี้นะครับ หรือจะมีให้เราบริการหาซื้อจัดซื้อให้นะครับก็คุยกันได้ครับ ไม่ใช่ปัญหานะครับ แต่โดยรวมนะครับเน้นแบบนี้นะครับ บอดี้นะครับเครื่องเกียร์ช่วงล่างนะครับและที่สำคัญเรื่องเอกสารนะครับ แนะนำให้ลูกค้าเน้นในเรื่องหลักๆแบบนี้ก่อนนะครับ ก่อนที่จะไปถึงในเรื่องของความสวยงามรายละเอียดต่างๆ detail ต่างๆของรถนะครับ ซึ่งสามารถหาซื้อมาใส่ หรือว่าเปลี่ยนชิ้นที่เสื่อมสภาพออกไปได้นะครับ อย่างเช่นอุปกรณ์หลักๆนะครับตัวถังนะฮะมันแก้ไขอะไรไม่ได้นะครับถ้าเกิดว่าการเกิดอุบัติเหตุหนักเบามาแล้วเนี่ย นะครับ ควรคำนึงถึงเป็นลำดับแรกๆนะครับผมให้รถมันขับขี่ได้ในปกตินะครับใช้งานได้ปกตินะครับและส่วน พ่วงที่หลังเนี่ยเราก็สามารถ จัดหาเพิ่มเติมได้นะครับ ยังไงติดต่อเข้ามาพูดคุยกันได้ครับผมแนะนำคันนี้นะครับในราคาหลักหมื่นนะครับราคาเพียง 69,000 บาทเท่านั้นนะครับสามารถขับขี่เที่ยวได้ทั่วไทยเลยนะครับคันนี้การันตีเลยนะครับ สนใจยังไงก็ติดต่อเข้ามาได้เลยครับขอบพระคุณมากครับสวัสดีครับ